สนับสนุนโดยวิตาเดย์วิตามินวอเตอร์ห่วงใยคุณในทุกวันน้ำผสมวิตามินยอดขายอันดับหนึ่ง D Health Plus และ Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิตไฮยาเทียตัวยาโซเดียมไฮยาลูโรเนตบรรเทาอาการตาแห้งเนื่องจากเลสิกและหลังผ่าตัดดวงตา แว็กซี่คลีนโซลูชันใช้ทำความสะอาดคราบสกปรก ใหม่ พิซซ่าแป้งนิวยอร์กบางนุ่ม เครื่องเน้นๆ ที่เดอะพิซซ่าคอมพานี คิวมินซีเครื่องดื่มขมิ้นชันสกัดผสมเลมอน
ครอบครัวคือพื้นที่ลองและเรียนรู้ ที่ลองใหม่ได้เสมอ ดื่มแล้วลองเรียนรู้ไปกับโอวัลตินที่มีโอเมก้า สามหกเก้า และสารอาหารอื่นรวม สิบแปด ชนิด
เนี่ยค่ะแม่วิธีกางเต็นท์
โอวัลติน
แฟนที่ดีเป็นไงอะ
ใจกว้าง มั่นคง ทำให้เย็นลงได้
อยากมีแฟนอะ
Happy New Fan ให้แฟนแทนของขวัญปีใหม่ฮาตาริ
ไลฟ์ลี่ยืดหยุ่นสองเท่า สวมเองง่ายแค่ดึงเบาๆ
คล้ายใส่กางเกงใน
ไลฟ์ลี่กางเกงซึมซับสบาย
ฟาร์มเฮาส์รอยัลยินดีต้อนรับครับ อร่อย rich หนานุ่ม หอมกลิ่นเนย ต้อง Royal Bread หรือธัญพืชจัดเต็ม Royal ธัญพืชข้าวงอก Bake for you Farmhouse Royal หนานุ่มอร่อย rich
ยาแผ่นตราเสือ สิบเอ็ด ตัวสำหรับดองเหล้าแก้กระษัยบำรุงร่างกาย ยาดองเหล้าตราเสือ สิบเอ็ด ตัวชนิดน้ำบำรุงร่างกาย ยาดองเหล้าตราเสือ สิบเอ็ด ตัวชนิดน้ำบำรุงโลหิต อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้
โซโล S O L O โซโล
ละครใหม่ รับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
จะเข้ามาหาฉันต้องคลานเข่าเข้ามา
มีอะไรจะพูดกับฉันหรอคะคุณแม่ผัว
ฉันไม่ต้องการให้เธอเป็นลูกสะใภ้ฉัน
ถ้าพายังเลือกที่จะทำสงครามกับแม่พี่ก็เตรียมรับมือไว้ให้ดีก็แล้วกัน
ลิงต้องปกป้องคุ้มครองในสิงห์
ลิงเห็นนิมิตว่านายสิงห์จะตาย
เธอมองเห็นแต่อันตรายของคนอื่นแต่อันตรายของตัวเธอเองเธอกลับมองไม่เคยเห็น
สิ่งทำเพราะรัก
ผมสัญญาผมจะไม่ทำให้คุณเสียใจ
ฉันรู้สึกว่าคุณกับพิมมีอะไรมากกว่าคนรู้จัก
แฟนเก่าคนอยู่ในที่ของแฟนเก่าถึงจะเป็นอดีตแต่ก็เป็นอดีตที่ลืมไม่ลง
ฉันชื่อสะอิ่งนางงามเวทีไหนก็สู้ฉันไม่ได้เพราะฉันมีสิบแปดโมง
ท้องหรือเปล่าเนี่ยฮะ ก็แค่เมารถนะคะ แต่ว่าอนาคตก็ไม่แน่นะคะ
ถ้าเป็นแฟนหลอกๆแล้วคุณไม่โอเค เป็นแฟนจริงๆก็ได้
เจอกันแน่มกราคมนี้
ดูทีวีก
กด สามจุดสาม ดูมือถือกดสาม plus
ถ้ามีอาการขาดวิตามิน บี เนื่องจากความเครียด ผ่าตัด หรือเจ็บป่วย รักษาอาการขาดวิตามิน บี ด้วย เน็ต บี วิตามิน บี รวม เก้า ชนิด และโคลินไบทาเทรต เน็ต บี จาก
Mega We Care.
You can have it
ใหม่ Colgate Optic White โอ ทู มีอนู Active Oxygen Bubble ช่วยให้ฟันดูขาวยังอ่อนโยนใน สาม วัน
บี โอ Cal มีตัวยาแคลเซียมซิเตรตช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง ป้องกันโรคกระดูกพรุน บี โอ Cal เวชภัณฑ์คุณภาพจากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
Lively ยืดหยุ่นสองเท่า สวมเองง่ายแค่ดึงเบาๆ
คล้ายใส่กางเกงใน
Lively กางเกงซึมซับสบาย
ตึกพวกนี้ไม่ได้ใช้ Shield Series ดู รีวิวจ้ารีวิว ถ้าอยากปกป้องตึกจากความร้อนและความชื้นให้ทนเป็น สิบ ปี เลือกใช้ Shield Series สีตระกูลแกร่งจาก ที โอ เอ
เจ็ดนาฬิกาสองนาทีเรื่องเล่าเช้านี้ท่านผู้ชมครับมาดูประเด็นเรื่องกรณีพยาบาล ซึ่งเกิดเหตุในโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งผมก็ยังขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อโรงพยาบาลก็แล้วกัน ก็ดูจะไม่เป็นธรรมกับเขาเพราะเป็นเรื่องบุคคลเนี่ยนะฮะ